สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือรอบที่สอง ที่สิพยายามเบ็ด ที่ใส่ไว้นะครับสีมานบ่มานเมื่อนี้รู้กันนะครับพี่น้อง <coughs> ให้มันมายามมื้ออื่นก็สิประมาณพุ่นละเที่ยงพุ่นละ
ใส่เมียนไว้นี่แหละ
ใส่ไว้นี่แหละ เป็น นายพรานก็นำทางตัว เขาเจ้ายังติดตามอยู่เป็นได้ไปยามเบ็ดได้เลย ได้บ่ว่าซั่น
เราโง่อยู่เนาะ
แม่ นี่คือ
นี่ปานบ่เที่ยวเลยนี่
รอบ รอบสิสั่งลาแล้วครับพี่น้องรอบสิกลับแล้วได้ง่ายไหม เป็นไง ตัวนี้เป็นไงตัวนี้
เหมือนเลย
หึ ว่ามันน้ำมันบกติ มันต้องลงไปเรื่อยๆเพราะกันน้ำบกว่าน้ำว่าน้ำมันไหลบ่เซา
อืม
หลังที่ใดเลย อยู่นี่มีหาหลังกันบ่
อ่า
โอ้ยปลากำลังมาสอบแล่นกันเมื่อกี้นี่
อืม
โอ้ย บ่เกินมื้ออื่นบ่เกินมื้ออื่นเช้า เปิดแล้วบ่
อืม
น้อง <coughs> ทาง มาเรื่อยๆครับพี่น้องเบ็ดบ่ทันเบิดครับพี่น้องบ่ทันเบิดบ่ทันเบิด
เป็นไงเมื่อกี้แล้ว
เฮ้ย
นี่
น้ำพัดเนาะ ง่ายตัวไหน <coughs> น้ำพัดปลาก็บ่กิน ว้าย พูด รุ่นขั้นที่ ใหญ่เขียด ขั้นนี้เด้
อืม มัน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 น่าดีซื้อเด้
ฮะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
เห็นบ่นี่
เออ
อืม
ปลา เออปลากำลังซ้อ
มันต้องเงียบเงียบคนเงียบเงียบผม
แม่ต้องเกินมื้อเช้าเนาะมื้อมื้อเช้าเนาะ
อืม
คิดว่าคิดว่า
มันได้กับติดนี่ปลามันก็
มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าแท้แน่นอนเลย มีบ่แค่นี้มีบ่ ไปเบิ่งคันเงียเขียดครับ ยังก็ตัวมือแปะๆ มาสู่น้ำเขียวดอก ย่างหมูท่านเบิดซ้ำบ่ซ้อ <laughs> นี่เราเนี่ยย่างเบิ่งก็ได้มั้ง น้ำคือบกวะฮะ
น้ำลงเตะ
อืม
โอ้โห
นั่นไหมก็สิว่า มันน้ำบกยัง
บ่แม่นจะใส่บ่ถึง
พอดีแล้วพอดีแล้ว
เอาลงไปอีก
เอา มื้อเช้าได้รุ่นพี่น้องมื้อเช้ารุ่นกันเลย
เอาลงไปอีกไหม
ต้องอีกบ่
เก็บปักไหมเออ
เออเอาพอดีแล้ว อ่าฮะ มื้อเช้าได้รุ่นพี่น้อง แน่นอนเลย ก็สิประมาณแล้วเราจัก เที่ยงนะ
เที่ยงปลาเงาก็ดี
นัดกันมาล่ำช่วงเที่ยงซ้อมเที่ยง ก็สิเที่ยงก็ มื้อนี้เช้าซ้อมแล้วครับพี่น้องครับก็สิได้กลับ เมื่อนอน เอาแห้งซ้อมมื้ออื่นครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ รอบนี้ก็ฟ้าวคือเก่าครับพี่น้อง ยังมันตั้งบ่มีป่า <laughs> บ่บ่มีป่าคือจังได๋บ่ อ่า พร้อมที่ อ่าสำหรับนี่คลิปนี้สั้นๆครับพี่น้องครับบ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง สรุปแล้วว่าไงอาจารย์
เมื่อล่ำเมื่อ
เมื่อมา
มื้ออื่นเที่ยงมันได้ซ้อม
เออ
เด่นอยู่ติบัด
เด่นมันจะซ้อมต่อ
โอ้
เพลงคน
เพลงไผล่ะ
เอาเป็นว่า
มื้ออื่นพอกัน
มื้ออื่นพอกันเที่ยงครับพี่น้องครับ
ครับ
ได้ซ้อมคือเขาลังกันกัน
บอกแดนเซอร์หมู่เป็นป้อนเสือป้อนหยังไงมากเพราะเขาจะได้รู้ว่าฉาก
ฉากนี้มีจักคน
มีจักคน เราจะจัดบทกันให้ถูก
อ่าอ่า
ครับเมื่อตั้งใจว่าจะซ้อมจนสอดแจ้งพุ่นล่ะ
อืมอืม
ก็เลยทางผู้ฝึกแดนเซอร์เพิ่นเพิ่นขอ เพื่อสิได้เสริม ทางนั่นเพิ่นให้มันแล้ว
อืม
แล้วก็อาจารย์ดนตรีเพิ่นหนักโพดเลยให้เพิ่นพักไป
เป็นผัก
ครับ
โอ้นักดนตรีพักแต่เพิ่นสิเปิดซ้อมเอา
แม่นครับ
ลม
บ่
คือจั่งใดก็บ่รู้คือกันบ่ทันได้รู้นำเพิ่น
อ่ะ
แต่เพิ่นให้นักดนตรีพักไปแล้ว
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่มื้ออื่นครับพี่น้องครับพ้อกันในคลิปหน้าเด้อนะครับขอบคุณแฟนคลับที่
ครับผม ครับสวัสดีครับ กำลังกินข้าวต้มพี่น้องกำลังกินข้าวต้ม
นี่คือข้าวต้มอ๋ออ่ะ
ข้าวเปลือก
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลินเป็นคลิปสั้นๆฝากความสุขกันในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับ